สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชม ช่องเลขเด็ดนักคำนวณและท่าน ที่เข้ามารับชม ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอแนวทางชนเด่นล่างสองสูตรนะครับ สองสูตรนี้เพิ่งลงเป็นงวดแรกนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขก็มา ฟังคำเตือนจากทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เด่นล่างสองสูตรนี้ เป็นสูตรเด่นล่างสองตัวนะครับ เดินย้อนหลังมา สูตรที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วนะครับสูตรที่หนึ่งเดินมายี่สิบเอ็ดงวด สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดงวดสูตรที่สอง สิบห้างวดนะครับ ก็ถือว่าเดิน ยาวพอสมควรนะครับ มาดูงวดที่ออก แปดศูนย์นะครับ งวดที่ออกแปดศูนย์ สูตรที่หนึ่งได้หกแปดสูตรที่สอง ได้แปดศูนย์ ชนกันที่เลขแปดนะครับ ชนกันที่เลขแปด เลขที่ออกแปดศูนย์นะครับ ต่อมางวด ที่ออกห้าห้านะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าเจ็ดสูตรที่สองได้สามห้าชนกันที่เลข ห้านะครับ ชนกันที่เลขห้า เลขที่ออก ห้าห้านะครับ ออกห้าห้า ตัวนี้เบิ้ลนะครับ เข้าสิบหน่วยเลยนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งคำนวณที่สามห้าสูตรที่สองหนึ่งกับสามนะครับเลขชนเลขสามนะครับ ชนที่เลขสาม เลขที่ออกเจ็ดสามนะครับเข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้าหนึ่ง สูตรที่สองก็คำนวณได้เก้าหนึ่งได้เลขตัวเดียวกันนะครับ ชนที่เก้ากับหนึ่งนะครับ ชนที่เก้ากับหนึ่งเลขที่ออกเก้าเก้านะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ ตัวเดิมนะครับเก้าหนึ่งสูตรที่สองคำนวณได้หนึ่งสาม ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ ชนกันที่เลขหนึ่ง เลขที่ออกเจ็ดหนึ่งนะครับเข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมา สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ห้าเจ็ด สูตรที่สองคำนวณได้สามห้าชนกันที่เลขห้านะครับ ชนกันที่เลขห้าเลขที่ออกหกห้า เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองคำนวณได้เจ็ดเก้า คำนวณได้ตัวเดียวกันเลยนะครับเจ็ดเก้าชน เจ็ดกับเก้า เลขที่ออก เก้าเก้านะครับ ต่อมางวดต่อมาสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ ศูนย์สองสูตรที่สองคำนวณได้เจ็ดเก้านะครับ งวดนี้สูตรไม่ชนกันนะครับสูตรไม่ชนกัน เลขที่ออกศูนย์เก้านะครับสูตรที่หนึ่ง เข้าหลักสิบเลขศูนย์นะครับสูตรที่สองเข้าเลขเก้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งสามสูตรที่สอง คำนวณได้แปดศูนย์ ไม่ชนกันนะครับ งวดนี้ไม่ชนกัน เลขที่ออก สามศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าหลักสิบสูตรที่สองเข้าหลักหน่วยนะครับสามศูนย์ งวด ที่จะถึงนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาดูกันว่าสูตรที่หนึ่ง จะเดินต่อเป็นงวดที่ยี่สิบสองหรือไม่นะครับมาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนำหลัก หมื่น นะครับหลักหมื่น เลขหกนะครับ บวกด้วยหลักพัน หนึ่งครั้งนะครับคือเลขสี่ บวกด้วยหลักร้อยสามตัว ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับพูดผิด ครั้งที่สอง คือเลขหกนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ฝนตกบ่อยอาการไม่ค่อยดีครับ นำหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สาม สองครั้งนะครับแปดสองเป็นสิบหก บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง เลขแปดนะครับ บวกด้วยหลัก หน่วยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งก็คือเลขสี่นะครับ บวกด้วยห้าคงที่นะครับ สูตรนี้ x บวกสองนะครับ หกบวกสี่ ได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก สิบหกบวกสิบหกเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกแปด เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสี่เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกห้าเป็นสี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้า ก็นำเลขเก้ามานะครับ เลขบวกสองก็เก้าบวกสองก็ได้หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง เด่นล่างสูตรที่หนึ่งได้เก้ากับหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้เก้ากับหนึ่งนะครับ เดินเป็นงวดที่ ยี่สิบสอง หรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ มาดูสูตรที่สองกันนะครับ วิธีการคำนวณสูตรที่สองนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ต่อไปสูตรที่สองครับ สูตรที่สอง นำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง เลข หก หลักหมื่นหนึ่งครั้งเลขหกนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่างสามครั้ง สาม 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 เป็นเก้านะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง ตัวนี้เลขศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักสิบสามตัว ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งเลขหนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้ง ได้เลขสอง บวกด้วยหลัก ร้อยสามตัว ครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งเลขแปดนะครับ บวกด้วยหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งเป็นเลขเจ็ดนะครับ บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ สูตรนี้ x บวกสองเช่นกันนะครับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก บวกสอง เป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปด เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้าคงที่ เป็น สี่สิบสองนะครับ เท่ากับสี่สิบสองก็นำสองมานะครับ สองบวกสูตรนี้ x บวกสอง สองบวกสองก็เท่ากับสี่นะครับโหกลับกันพอดีเลย สี่ สอง สอง สี่นะครับ แต่ว่าถ้าออกตัวนี้ก็อายุ ว่าที่นายก คงจะหายากแล้วล่ะครับ สูตรที่สองคำนวณได้สองกับสี่นะครับ งวดนี้เลขก็ไม่ชนกันนะครับ เลขไม่ชนกัน ก็นำมาจับคู่กันนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้ากับหนึ่งสูตรที่สองได้สองกับสี่ เลขไม่ชนจับคู่นะครับ จับคู่ เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่นะครับ ถ้า จับคู่จากหลักสิบเป็นเลขคู่ ก็กลับตัวเอานะครับ ตัวนี้ เก้าสอง ก็จะเป็นสองเก้านะครับ ตัวนี้เก้าสี่ก็จะเป็นสี่เก้า ตัวนี้สี่หนึ่งนะครับ จัดหลักให้เข้ากับหลักสิบหน่วยล่างคู่คี่นะครับ ก็จะเป็นเลข กลับกันนะครับ สี่เก้า สี่หนึ่ง สองเก้า สองหนึ่งนะครับ สี่ชุด ตามสูตรสิบหน่วยล่างคู่คี่นะครับ ก็จะไปชนกับ ชุดที่เคยลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ สี่เก้า สี่หนึ่ง สองเก้า สองหนึ่งนะครับ สำหรับสูตร เด่นล่าง สองตัวก็มีหลายสูตรนะครับ จะทยอยลงให้ชมนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ หรือมีเลขที่โดนใจตรงใจก็ นำไป เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ถูกใจก็มองผ่านไปนะครับ ลงไว้เป็นแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สมหวังกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ